โอ้
โอ้โห ผ่าลงเสาเลยค่ะ
แล้วผ่าจุดเดียวเนี่ย
ใช่ ย้ำๆตรงนั้นนะคะ เขานับแล้วนะ เจ๊กหนอซาสี่โงลักฉิกเปิดเก้าจับจับอีกจับหยีสิบสองครั้งค่ะ
โอ้โห
นี่นับมาแล้วคิดถึงป้าเลย แต่ก่อนมีคนเดียวในบ้านที่พูดอย่างนี้ <laughs> พอป้าไม่อยู่แล้วแบบนานมากเลยอ่ะ
น่าเลยเนาะ
เออไม่ได้ยินอย่างเงี้ย
ต้องเปลี่ยนแล้วเป็น一二三四五六七八九十十一十二
เออ
ของผมเนี่ยก็อิจินิซัง ยงโกะลกขุนานะฮัจจินี่
เออญี่ปุ่นใช่ไหมญี่ปุ่น
ไปทางญี่ปุ่นนั่นละล่ะ
เออ ได้หมดนะคะ
เออ
แต่ว่าอันนี้คนจีนเขานับเจ๊กหนอซาสีใช่ไหมเขานับได้
ค่ะ
สิบสอง ครั้ง เกิดขึ้นที่ชานตงของจีน ในเมืองชิงเต่าค่ะ มีคนถ่ายมือถือได้นะ บอกอายาซี่แล้วอ่ะ ยังไม่ซี่ค่ะ เพราะว่าไม่มีใครเจ็บใครตาย
อืม
อ๋อ
เออไม่มีไม่มี แต่เนี่ยก็ประคองสติได้แล้วก็ถ่ายไว้ มีการแซวเชิงขำๆด้วยว่า เอ๊ะ เป็นวิธีการชาร์จไฟให้เสาหรือเปล่า
อืม
เอามันติดติดดับดับมานาน
เอออะไรประมาณนั้น
เออ
<laughs>
อืม
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง